นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตเมืองนอก
แต่พี่ตีก็ไม่มาทำงานนะ
ชีวิตเมืองนอกเมืองนา ชีวิตก่อสร้าง อยู่บ้าน บ่มีหมู่บ่มีพวกบ่มีคนคบ อยู่บ้านหายืมแต่เงินเขา เออ มาเกาหลีนี่โอ้ยเหตุงาน
งานปันแลมโบ้
อ่ามีเงินมีคำขึ้นก็บ่มีหมู่คือเก่าเขาถามให้ยืมเงิน
งานปันแลมโบ้
อืมบ่มีเงินบ่บ่ให้เขายืมเงินเขาก็บัดเครียดให้ว่าเนี่ยเออบ่มีหมู่คือเก่าเอ้า เหตุงานคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยมึง นี่มัดเหล็กครับ
มัดเหล็กครับมัดเหล็ก
เอ้ยเนี่ยช่างเหล็กในตำนานนะครับเนี่ย มาเกาหลีใต้ก็โอ้หลายปีหลายเดือน หลายมือหลายเว้นแล้วพี่น้อง พุ่นมึงมัดเหล็กบับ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  ค่าแรงขนาดนี้โอ้พุ่น
มือสมัครเล่นครับมือสมัครเล่น
นี่นะครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิมากับมึงไว้เด้อ ครับ นี่นะครับ อาเซียอ่าเสียขอนแก่นนะครับ
เสียขาดครับเสียขาด
<laughs> อ่า มัดเหล็กครับโอ้น
เสียขาดครับ
วันนี้ลงมาทำฐานรับด้านล่างนะครับ เอ วัน ฐานรับสะพานนะครับ กำลังมัดเหล็กครับ
ไลฟ์สดแล้วครับพี่น้องครับเริ่มไลฟ์สดแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์สด
บ่าวบ้านโนนครับ
ครับถ่ายวิดีโอครับ ให้คนที่กำลังจะมา ทำงานเกาหลีใต้ได้ รับชมกันนะครับ ว่างานเกาหลีใต้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือไซต์งานของบ่าวบ้านโนนนะครับทำสะพานนะครับ อันนี้เป็น เอ วัน ฐานรับสะพานนะครับ ฝั่งนู้น เป็น เอ ทู ครับ กำลังขึ้น มัดเหล็กนะครับ นึกว่าจะเสร็จภายในปีสองปีโอ้โหก็จะใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่าได้ทำที่รับสะพานด้วยครับ อันนี้เป็นตอหนึ่งนะครับฝั่งนี้ บนสะพานฝั่งนู้นประมาณสองกิโลยาวไปก็ เป็นฐานรับ เอ ทู นะครับ วันนี้เอาเหล็กลงมัดเหล็กนะครับ บรรยากาศเวลาพักครับผม วันนี้ได้มาทำช่างเหล็กนะครับงานก่อสร้างก็จะมีช่างไม้ช่างเหล็ก แล้วก็ ดึงสลิงเลื่อนแบบ เลื่อนสะพานนะครับมีหลายแผนกครับ แล้วแต่วันไหนหัวหน้าจะสั่งไปทำอะไรนะครับ มาเกาหลีต้องทำทุกอย่างนะครับผม นักล่าเงินวอนใครที่ กำลังจะบินมาก็ รับชมได้นะครับ มีหนักมีเบา ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ หนุ่มขอนแก่นครับผม ไหนขอมือหน่อยครับ หนุ่มขอนแก่นนี่โอ้โห
สู้ๆ
สู้ๆครับ นักล่าเงินวอนนะครับ บรรยากาศด้านล่างนะครับ พักผ่อนสามโมงเช้าครับ เดี๋ยวค่อยทำต่อนะครับ ฝากให้ทุกคนเข้ามารับชมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ อีกบริษัทหนึ่งก็จะทำมาให้จรดกันนะครับ อันนี้บรรยากาศอันนั้นด้านบนสะพานนะครับ
อะไรคือจรดกันครับ
<laughs> จรดกันก็คือจอดกันนั่นแหละครับผม <laughs> นี่ครับ หนุ่มขอนแก่น
อะไรคือจรดกัน
จรดกันก็ทำให้มันจอดกันนะครับ สี่ สี่ตอนะครับ อันที่มี
นะครับ ก็ไม่ได้พูดว่าจรดก็พูดว่าจอดกัน
<laughs> นี่ครับ
ตกภาษากลางนะครับนี่
<laughs>
มันไม่ใช่จรดครับมันจอดกันครับทำให้มันจอดกันครับ
อันนี้แล้ว แล้วก็ อืม เทปูนมัดเหล็กแล้วก็เข้าแบบแล้วก็เทปูนขึ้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 นไปให้รับกับสะพานนะครับ แล้วก็เลื่อนสะพานให้มาจอดกันนะครับ บรรยากาศดีครับที่เกาหลีใต้วันนี้ นี่ครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้ งานทำสะพานนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ใครที่สอบมาก็มัดเหล็กก็ได้ใช้นะครับ ช่างเหล็กทำด้านล่างนะครับ วันนี้ครับ เอ วัน นะครับ
เอวันครับ
เอ วัน นะครับ ทำที่รับสะพานด้วยนะครับ จะเสร็จก็อีกนานครับ เพิ่งขึ้นครับ เอ วัน แล้ว เอ ทู อยู่ฝั่งนู้นครับ เอ ทู อันนี้ เอ วัน นะครับ กำลังมัดเหล็ก